ข้อ 28 นะครับ จากเลข 1 2 3 4 นำมาสร้างเป็นจำนวนต่างๆได้กี่จำนวน ถ้าจำนวนเลขดังกล่าวนั้นมีค่าน้อยกว่า 300 และแต่ละหลักใช้เลขซ้ำกันได้ ในข้อนี้นะครับที่พี่แบงค์มองเห็นแล้วเนี่ย พอเป็นข้อนี้เข้าใจว่าโจทย์ผิดทันทีเลย ทำไมถึงโจทย์ผิดทันที เขาบอกว่าเลขดังกล่าวนั้นมีค่าน้อยกว่า 300และแต่ละหลักใช้ซ้ำกันได้ ถ้าน้อยกว่า 300อ่ะเลขติดลบมันก็น้อยกว่า 300แล้วยิ่งเลขใช้ซ้ำกันได้แปลว่ามันกี่หลักก็ได้หรือเปล่า สมมุติว่าพี่แบงค์บอกว่าลบ2 2 2 2ถือว่าผิดปะ ก็ยังตรงกับสิ่งที่เขาอยากได้นี่ ปัญหาคือดันมาบอกว่าใช้เลขซ้ำกันได้ ถ้าเมื่อกี้ใช้เลขซ้ำกันไม่ได้ มันยังมีจุดจบอยู่ ว่าเต็มที่ก็ได้แค่4หลัก ถูกปะ แต่พอบอกว่าใช้เลขซ้ำกันได้ปุ๊บโจทย์น่าจะต้องผิดทันทีอาจจะต้องมีการบอกว่าจำนวนเต็มบวก เพื่อเป็นการบอกไว้ว่ามันสิ้นสุดที่ตรงไหน โอเคปะครับ ในที่นี้พี่แบงค์ก็เลยมองว่าข้อ 28.1 เป็นโจทย์ผิดไป แต่ถ้าจะแก้ให้โจทย์ถูกก็เปลี่ยนได้2ที่เปลี่ยนเป็นคำว่าซ้ำกันไม่ได้ กับเปลี่ยนเป็นคำว่าเป็นจำนวนเต็มบวก โอเคนะ งั้นข้อนี้พี่แบงค์ไม่ทำให้ดูนะครับไม่ได้มีอะไรมาลองดูที่ข้อ 28.2 โอเคเพียงทำข้อ 28.1 โดยการแก้ตรงนี้ให้มันเป็นโจทย์จำนวนเต็มบวกแล้วกัน เพราะว่าพอโจทย์ข้อ 28.2 เนี่ยมันมีคำพูดว่าใช้ซ้ำกันไม่ได้อยู่แล้วเราจะได้เรียนรู้ทั้งสองแบบ ถ้าบอกว่าตรงนี้เป็นจำนวนเต็มบวกแล้วน้อยกว่า300แปลว่า ไม่ได้กำหนดจำนวนหลักด้วยใช่ไหม แปลว่าตอนนี้อาจจะเป็น1หลัก2หลัก แล้วก็3หลักป่ะครับ ถ้าเป็น1หลักก็ได้แค่4ตัวเลยป่ะ ถ้าเป็น2หลักก็เป็น4คูณ4ป่ะ แต่ถ้าเป็น3หลักคือ ขึ้นต้นได้แค่1กับ2เท่านั้น แต่หลักอื่นๆเป็นเลขอะไรก็ได้ โอเคป่ะครับ อ่ะไม่ได้คิดเลขนะขอข้ามไปเลยจำนวนเลขดังกล่าวนั้นมีค่าน้อยกว่า231และแต่ละหลักใช้เลขซ้ำกันไม่ได้ ต้องน้อยกว่า231ด้วยและแต่ละหลักใช้ซ้ำกันไม่ได้ ทั้งบอกว่ามันจะมีทั้งฝั่งลบ กับฝั่งบวกป่ะ ถ้าฝั่งลบเนี่ยก็จะมี4หลัก3หลัก2หลัก แล้วก็1หลักป่ะครับ ถ้า4หลักก็4 3 2 1ป่ะ ถ้า3หลักก็4 3 2ป่ะครับ ใช้เลขซ้ำกันไม่ได้ไง ถ้า2หลักก็เป็น4คูณ3แล้วถ้าเป็น1หลักก็เป็น4เอามาบวกกันถูกไหมครับ แต่คราวนี้ถ้าเป็นตัวบวกล่ะ1หลัก ก็ได้4ตัวเลย ถ้าเป็น2หลัก ก็จะเป็น4คูณ3แต่พอเป็น3หลักอ่ะ มันต้องน้อยกว่า231ด้วย แปลว่าอะไร พี่แบงค์แบ่งแยกออกมาเป็นขึ้นต้นด้วยเลข1กับขึ้นต้นด้วยเลข2เพราะว่าถ้าขึ้นต้นด้วยเลข1อ่ะหลัก10เราไม่ต้อง control เป็นอะไรก็ได้ แปลว่ามันคือ3คูณ2ไปเลย แต่ถ้าขึ้นต้นด้วยเลข2เราต้อง control ให้มันน้อยกว่า231แปลว่าเลขถ้าขึ้นต้นด้วยเลข2ตัวเนี้ย ได้แค่เลข1เลขเดียวเลยปะ เพราะเลขมันห้ามใช้ซ้ำ ถ้าเมื่อกี้มันเป็นเลข3ตรงนี้มันไม่มีเลข0มาต่อให้ไงครับ ถูกปะ ยังไงก็ตาม ก็เลยกลายเป็น2 1แล้วข้างหลังก็คือ2ตัวเป็นเลข3หรือเป็น เลข4ก็ได้ แล้วก็ต้องคิดทั้งหมดเอามันมา บวกกัน นี่คือข้อ 28.2 ทีนี้ถ้าเป็น 28.3 บอกว่ามีค่ามากกว่า 22 และแต่ละหลักใช้เลขซ้ำกันไม่ได้ คราวนี้ไม่ต้องคิดตัวลบใช่ไหมเพราะว่า มันมากกว่า ก็ต้องคิดของ2หลัก 3หลัก 4หลัก ถูกปะครับ อย่าลืมนะถ้าเขาไม่ได้บอกหลักมา เราควรจะต้องรู้เองว่า เราต้องไปเรื่อยๆจนกว่าตัวเลขเราจะใช้ครบ ถ้า2หลัก2หลักพี่แบงค์ต้องแบ่งแยกเป็นกรณีที่ขึ้นต้นด้วยเลข2กับกรณีที่ขึ้นต้นด้วยเลข3กับ4ไหม เพราะถ้า3กับ4หลักหน่วยเป็นเลขอะไรก็ได้ ก็เลยได้3ตัว แต่ถ้าขึ้นต้นด้วยเลข2เนี่ย ตัวเนี้ย ถ้ามันมากกว่า22ใช้ได้เฉพาะแค่3กับ4เลยมีแค่2ปะ ทีนี้ถ้าเป็น3หลักก็คงไม่มีอะไรก็เป็น4 3 2 4หลักก็4 3 2 1ปะครับ แล้วก็บวกกันให้หมด โอเคอันนี้คือข้อ28ครับ